สวัสดีครับคุณม่อนสวัสดีครับท่านฟังครับผม
ค่ายพี่ว่าไงตลาดตกขนาดนี้
อ๋อใช่ผมว่าไงอ่ะใช่ผมก็บอกมาตั้งนานแล้วบอกว่าดัชนีพอถึงเรื่องนี้ให้ระมัดระวัง
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยเข้าใจว่า เป็นการลงในหุ้นของเคสแรกก่อนเคสแรกเป็น InTouch เนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การจะขายหุ้นของเทมาเซกนะครับเราให้เห็นระดับราคาแต่เราไม่รู้ว่าเป้าหมายราคาเท่าไหร่ก็เลยมีลักษณะของการปรับมา
ค่ะ
อันที่สองดูจากอาการของตัวหุ้นเนี่ยเป็นอาการของหุ้นตัวใหญ่Advance
ค่ะ
KTB
ค่ะ
นะครับตัวพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของที่เราเตือนกัน ใน ที่ผ่านมาก็คือ research เตือนตั้งเยอะตั้งนานแล้วถ้าสวัสดีตอนเช้าเนี่ย
ค่ะ
มักจะเตือนว่าให้ระมัดระวัง trigger fund แล้วถ้าเข้าใกล้สู่บริเวณนี้เนี่ย
ค่ะ
trigger fund ก็สามารถทำกำไรได้ออกอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
วันนี้เราเห็นตัวหนึ่งก็คือตัว ปริมาณการซื้อขายที่ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นผมคิดว่าเป็นเรื่องของโดยภาพใหญ่ๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัว อินทัชตัวหุ้นตัวใหญ่ๆที่มีลักษณะการปรับตัวลงครับ
แล้วตัวทรูล่ะคะ
เข้าใจว่า จะมีลักษณะของการขายบางส่วนออกแล้วครับ
ค่ะ
ในแง่ของตัวทรูเนี่ยมันมีเรื่องอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องที่มีข่าวในระบบในแง่ของการเพิ่มทุนในแง่ลดทุนและเพิ่มทุน นะที่เคยเรียนให้ทราบอยู่เสมอว่าทรูเนี่ยมีผลการงานของเขาเนี่ยเขาติดลบเพราะนั้นวิธีการแก้ไขของเขาคือต้องลดทุนและเพิ่มทุนขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลดทุนเพิ่มทุนเสร็จไอ้ทุนที่เพิ่มเนี่ยจะไปให้ใครนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นประเด็นที่จะต้องตามต่อเนื่องแต่ถามบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าจะลดทุนเพิ่มทุนที่ระดับราคาตรงนี้หรือเปล่านะนั่นก็เป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งที่เราทุกคนคงจะต้องพิจารณากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะลดทุนเพิ่มทุนที่10 บาทหรือจะลดทุนเพิ่มทุนที่ระดับราคาตรงไหนเนี่ยนะครับอีกเรื่องหนึ่งละประเด็นต่อเนื่องคือไม่ว่าจะเป็น InTouch ไม่ว่า Advance ไม่ว่า True หรือ DTAC เนี่ยอย่าลืมนะครับเราลงทุนกันในแง่ของความหมายว่าถ้าเขารับรู้รายได้ใน 3G เขาจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นโจทย์ที่บอกว่า InTouch เนี่ยไม่ได้เข้าMSCI แล้วทำให้จะต้องขายหุ้นออกมาผมคิดว่ามันก็เป็นจิตวิทยาฮะแต่เป็นจิตวิทยาระยะสั้นนะครับตลาดก็ปรับตัวในแง่จิตวิทยาผมคิดว่าถ้ามีลักษณะของการอ่อนตัวแล้วเนี่ยน่าจะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแต่ฝากเตือนเรื่องหนึ่ง ในไตรมาส 2เนี่ยนะครับตลาดจะมีลักษณะการแกว่งอย่างนี้ครับเพราะว่ามันจะไม่มีปัจจัยพื้นฐานตัวในแง่ของผลการงานมารองรับในทิศทางที่บวกมากนัก เพราะอย่างที่เคยกลับเรียนไว้ว่าไตรมาส 2เนี่ยเป็นไตรมาสของการที่ ไตรมาส2เป็นไตรมาสของการที่ผลการงานโดยส่วนใหญ่ จะต่ำกว่าในไตรมาสอื่นๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่อง seasoning ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครที่ลงทุนในไตรมาส 2เนี่ย ต้องระมัดระวังให้มากนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ถ้ามีโอกาสถ้าคุณม่อนมีโอกาสเนี่ยจะเอาหุ้น จะพยายามหาหุ้นในดวงใจว่าหุ้นตัวไหนราคาเป้าหมายเป็นยังไง
ค่ะ
มันมีแนวโน้มที่ดีกลุ่มอุตสาหกรรมที่ดีหุ้นตัวไหนเนี่ยไว้ไปฝากบอกกัน นะครับไปฝากบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ถือหุ้นไปต่อไปในไตรมาส
ค่ะ
3ไตรมาส 4ได้ เหมือนตั้งกองทุนซื้อหุ้นนี้เก็บเลย นะครับ <laughs> มันลงมาหนักๆก็ซื้อหุ้นเก็บเลยก็เหมือนอย่างหุ้นที่อยู่ในดวงใจกันเราเคยบอกทูจาก10 บาทแล้วมันก็มา10 บาทแต่ถือนานเหมือนกันนะ3 เดือน 6 เดือนเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า
3 เดือนค่ะ ของพี่สุเชษฐ์
แต่ก็ผมก็ว่า
มีในดวงใจอีกตัวหนึ่งตัวทีอ่ะเดี๋ยวตามกันเผื่อได้วันนั้นอีกตัว
ได้ครับได้ไอ้ตัวเนี้ยเพื่อที่จะไปดูว่าแนวโน้มของตัวกลุ่มต่างๆไอ้หุ้นตัวต่างๆเป็นไงวันนั้นเนี่ยคงโจทย์ผมคงจะต้องหาหุ้นให้นักลงทุนลงทุนและให้ได้กำไรให้ได้อันนี้โจทย์หนัก
ไม่ต้องเอาไปทั้งกระดานนะเอามาแค่ตัวสองตัวพอนะ
เพราะนั้นต้อง เอาแค่2ตัวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาผมขอ3ได้ไหมฮะขอ3ตัวนะฮะขอแค่ 3 ตัว
<laughs> เผื่อได้ถูกสองเสียหนึ่งก็โอเค
นะฮะเพราะว่าถ้า2ตัวเนี่ยมัน50-50ไม่สนุก
ค่ะ อ๋อไม่ดู
ถ้า 3ตัวเนี่ย
ถูกสองยังโอเคใช่ไหมพี่
เอาโหถูก2ผมก็เป้าหมายผมก็โอเคละนะถ้าถูก3ตัวได้ถือว่าเป็นพรีเมียม
ค่ะค่ะ
ถูกตัวเดียวแสดงว่าต้องกลับไปปรับปรุงแต่อย่างไรก็ตามฝากเตือนเพื่อนนักลงทุนนิดนึงครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ตลาดจะแกว่งมากนะครับจะแกว่งมากเพราะฉะนั้นช่วงที่ตลาดแกว่งมากเนี่ยให้ระมัดระวังการแกว่งของตลาดสักนิดหนึ่งนะครับว่าตลาดเนี่ยจะมีลักษณะของการแกว่งค่อนข้างสูงเพราะนั้นก็เพิ่มความระมัดระวังสักนิดหนึ่งกลุ่มที่ยังยืนยันอยู่ก็ยังเป็นยืนยันในกลุ่มสื่อสารเดี๋ยวผมคิดว่าภายในสัปดาห์นี้เนื่องจากพรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับวันหยุดวันศุกร์เพราะนั้นพอพฤหัสเสร็จพรุ่งนี้จะมีแรงต่ำอีกอันหนึ่งดัชนีแต่เห็นสังเกตนะครับดัชนีพอลงมาที่1630แล้วเนี่ย
อืม
มีการ rebound ระยะสั้นๆแต่ผมไม่คิดว่าจะเอาอยู่ในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า ในสัปดาห์หน้ามันจะเป็นเริ่มบางลงเรื่อยๆนะครับพอบางลงเรื่อยๆเนี่ยระมัดระวังนิดนึง
ค่ะ
ดัชนีที่ปลอดภัยเลยเนี่ยนะครับดัชนีที่ปลอดภัยเลยภายในเดือนนี้เนี่ยผมคิดว่าใกล้ๆบริเวณที่162 16 1610นะ1610จะเป็นปลอดภัยถ้าจะเล่น rebound ก็เล่น rebound แล้วตรงนั้นและเช่นเดียวกันครับเพราะนั้นคุณจำให้ดีนะครับ งานวิเคราะห์สวัสดีตอนเช้าบอกประจำว่าถ้าขึ้นใกล้บริเวณ1650ให้ระมัดระวังมีการทดสอบ1650เป็น triple top แล้วนะครับ3ครั้งแล้ววันนี้ก็1628เฮ้ยเชษไม่ถึง1650เลยมัน28แล้วครับบางคนนี้บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องถึง50ได้เห็น28เห็น48มาขอประทานโทษไม่ใช่28เห็น48พี่ก็ไปก่อนแล้วน้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับระมัดระวังมากๆหน่อยครับช่วงนี้นะครับเป็นลักษณะการแกว่งครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวทรู
วันนี
เอาไง้พี่
ห้อง ห้องไอ้หุ้นเคาะข้ามคืนของไทยพาณิชย์ให้ไว้คือ
ค่ะ
TSS นะครับ
โอ
พรุ่งนี้ก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับผลนี้ปิดแล้วพูดได้เลยนะปิดแล้วพูด
้ T65 ค่ะ True พี่ True เอาไงอ่ะขายหรือเปล่ามันได้เป้าหรือว่าถือไปก่อน
อะไรนะ ถือไปก่อนดีกว่า
โอเคโอเค
นะครับถือไปก่อนดีกว่าอยากขายผมเห็นน่าจะเห็นตัวเลข มากกว่านี้นะ
โอเคโอเคตามกันพรุ่งนี้ค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พี่